สวัสดีครับวันนี้เราก็มา
Artillery Barracks. We're outside for the next event.
แข่งกีฬา ยิงเป้าบินกันครับ
This is the men's skeet.
ประเภทชาย เราก็เป็นนักกีฬาจากไหนเนี่ย
Well, any one of these eight could take a medal in the skeet.
จาก ประเทศยูเครนครับชื่อว่ายู
This is a very strong start list.
ริโพ นามาลอฟ
He looks in tip-top shape here.
นี่ครับยูริโพนามาลอฟครับ เตรียมยิง
This is station number one.
ทั้งหมดการยิงเป้าบินทั้งหมดมี8รอบนะครับผมตอนนี้จะเป็นรอบแรกนะครับ มา รอบแรก ไปครับโอ้โดน <laughs>
Hits the high house.
ออกแนวแบบยิงเป็ดยิงนกอะไรอย่างงี้ มาต่อ
Now for the double.
รอบแรกแต่2ครั้งครับ มารอบ2ครั้ง มันจะออกมา2รอบยิงโดนนี่ ไม่ธรรมดา
Fantastic! So focused in this performance.
รอบแรกผ่านครับแหม3แต้ม
Let's have another look at the leaderboard then.
แจ่ม แมว
This is the end of round one.
ตอนนี้อยู่ที่1ครับไปต่อรอบที่2ครับ มาครับยูริรอบ2ไป อุ้ยแต่ละรอบจะไม่อาจจะต่างกันนะครับผม
Boom, there goes the upper house.
เพราะว่าไอตัวเป้าบินจะเริ่มเร็วขึ้นนะครับ
Two more targets still to hit.
อันนี้ก็เป็นรอบ2แล้วก็ปล่อยมา2ครั้ง มา เอ้ยโหไม่โดนนุชเอ้ยยังดีโดนอันที่
Very impressive stuff, that.
2
2 hits. Well done.
โอเค
Good execution on that round.
ไปต่ออันดับยังดีอยู่ครับรอบอันดับที่2ครับไปต่อรอบ3ครับ
Next up, the competitor representing Ukraine.
รอบ3ยิง1อันโอ้ยมันเร็วมองเฮ้ย เร็วยิงไม่ทันเลย
Misses with the first shot. Let's hope that doesn't set the tone.
ผ่านไปยิงใหม่ครับอันนี้ยิงแบบ
Next up, it's the double.
double 2ครั้ง
High house first.
เอ้ยไม่โดนเว้ยอันนู้นต้องโดนเนี่ยโดนเด้นี่
Well, that's all right, that's not bad. Certainly will put this athlete in the mix.
ไม่ เร็วครับ ไม่เร็ว
Let's take another look at the scoreboard then.
รอบ 3อันดับก็ยังดีอยู่ไปต่อรอบ4ครับ
Next, the athlete from Ukraine.
มารอบ4เตรียมพร้อมครับไป เอ้ย โดนเว้ยโดนเว้ย
Good hit.
นี่ มาครับรอบ4ยิง
Station number 4 is the midway point, and this is where this competition
1 จาน อุ้ยเร็ว
can completely turn around.
เอ้ยยังโดนยังโดน
He collects the single.
ไม่ รอบ4มาครับ
This is the double.
อันนี้เป็นยิงแบบ2รอบ มา เฮ้ยโดน โดนเด้ โอ้ย ไม่ธรรมดา
Two more to the tally.
รอบ4ถือว่าเคลียร์ครับ อ้าวมาต่ออีกที นึง
Looking for the double on station 4.
ตอนนี้จะออกจากขวามาซ้ายนะครับ มา อุ้ยโดน โดนเด้นี่
Beautiful shooting.
แม่นจริงๆถือว่าเคลียร์ครับ6
Well, that's a big confidence booster.
แต้ม
So at the halfway mark, second place for this athlete.
ไป ต่อรอบที่ 5 ครับ
It's a very good place to be in, threatening the leader at this stage.
มารอบที่5เตรียมไป หัวโอ้โหไม่โดน
Well, that's a miss.
ผ่านไปครับมาต่อ อันนี้รอบ ที่ 5 แบบ double ครับยิง2ครั้ง
What can he do on this double?
ขวาไปซ้ายครับ เอ้ยโดนดิ เอ้ยโดนโดน
Gets the pair. Locked in, loaded, and ready.
ไปต่อขึ้นที่1แล้วครับแล้วต่อรอบที่6ครับ
Good shooting.
Next up, the competitor representing Ukraine.
มาการยืนก็จะต่างกันนะครับผมตอนนี้มาอยู่ทางขวาแล้วมา ยิงรอบแรก เฮ้ยโดนตรงนี้โดนนี่
Obliterated it.
นะครับยิงรอบที่ 2 ของครั้งที่
Now for the double, lower house first.
6ครับ จากขวาไปซ้ายมา นี่มาเอ้ยโดน
Looking for two, and they're both there.
แม่ ไปต่ออยู่อันดับ1ครับตอน นี้ไปต่อรอบที่7
He likes it.
ครับ
He likes it a lot.
Next up, the competitor representing Ukraine.
มารอบที่7ยืนทางขวาสุดเลย พร้อมไปยิง2ครั้ง อุ้ยทันไหมทันทันอันนี้ก็ทันนี่นี่นี่
Bags the brace.
แม่แม่นจริงๆ
This athlete could make history here.
ไปต่อ
Stirring stuff as that round comes to a close,
คะแนนน่าจะ ขาดแล้วนะครับไปรอบที่8ต่อครับ
and the scoreboard tells it all. A huge lead in this one.
มาครับอันนี้รอบที่8ก็ยืนตรงกลางเลย ยิงครั้งแรกก่อนนะครับรอบที่8มา อุ้ยโดน <laughs> หนัวไม่โดน แล้ว
Takes a bird down there.
มา รอบที่8 1ครั้งเหมือนกันครับ
This is station number 8.
ไปรอบที่8ครั้งที่2ยิง1ครั้งมา โอ้เล็งให้มันแน่นๆนี่
Good finish on the single. The crowd like that.
ยิ่งกว่า headshot PUBG
Well, they say they're clay pigeons, but they look more like sitting ducks to me.
ไม่ได้ New Personal Best ด้วยนะครับผม จบที่คะแนน 21 ครับ
The Ukraine take gold, and they reserved their best performance for the final.
จบคะแนน 21 ได้เหรียญทองครับโอ้โห
That really was outstanding.
ไม่ธรรมดา แล้วก็ขอบคุณที่ รับชมครับ
That's the end of the day's proceedings.
เจอกันใหม่คลิปหน้า